ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการแบบ เหมือนความแตกต่างระหว่าง Code ของตัว OpenERP เวอร์ชันเจ็ด กับ ตัว Odoo เวอร์ชันเก้า ก็คือเวอร์ชันเวอร์ชันเก้า มันจะเรียกว่า Odoo ความจริงมันก็คือ OpenERP เหมือนกัน บางหัวข้อหลักๆจะมีประมาณเรื่องของ Model Field ในฐานข้อมูล การใช้งาน Method ตัว โอ อาร์ เอ็ม หน้า View แล้วก็ Class ต่างๆของตัว ซี เอส เอส ตัว โมเดลของตัว OpenERP เวอร์ชันเจ็ด ตัวนี้เราจะใช้ตัว เป็น โอ เอส วี แล้วก็ import ตัว โอ เอส วี เข้ามา อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูเวลาเราประกาศ เราจะใช้ ตัวนี้เป็น Class แล้วก็ชื่อ Class แล้วก็ โอ เอส วี ดอท โอ เอส วี สำหรับใช้ใช้ทั่วๆไปพวก เขียน การทำงานทั่วๆไปตัวนี้จะเป็น โอ เอส วี ดอท โอ เอส วี memory ไว้ใช้เหมือนพวก เป็นหน้า pop up ตัวนี้มันจะ เหมือนมันเคลียร์ฐานข้อมูลให้หลังจากที่ใช้ไปแล้ว มันจะไม่ไม่ทำให้ฐานข้อมูลมัน มีข้อมูลเยอะ ตัวนี้จะเป็นของตัว Odoo ตัว Odoo จะ import มาอีกแบบหนึ่งจะเป็น เอ พี ไอ แล้วก็ field model พวกนี้ มันจะใช้ O เอ่อ import model dot model มันจะมีแบบเดียวตอนนี้ที่ที่เคยใช้อยู่นะ คือจะทำ pop up อะไรไม่ว่าก็ใช้แบบเดียวกันเลย ส่วนชื่อชื่ออันเนี้ยก็คือประกาศเหมือนกันเป็น name แล้วก็ตามด้วยชื่อ ชื่อชื่อโมเดลหรือว่าชื่อเขาเรียกอะไรนะ ชื่อ table ถ้าเป็นของ เอส คิว แอล จะมีจะมีที่ที่แน่ ๆ เลยก็คือบน มันจะ XPath เข้าไปที่ string ไม่ได้แหละ ปกติเราจะ XPath เหมือนว่าเราจะเอาเอาปุ่มไปวาง ตรงตรงใกล้ๆกับคำว่า payment แล้วก็ XPath string payment บนเวอร์ชันเก้าไม่ได้แล้ว มันไม่ให้ใช้แล้ว มันจะต้องใช้แบบชื่อปุ่ม หรือไม่ก็เป็นชื่อ ที่ไม่ใช่ string อ่ะ โอเค แล้วนี้ ตัว Class ที่มันเป็นของเวอร์ชันเจ็ดก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม แต่ตัวนี้มันจะมีตัว เขาเรียกเป็น Smart Button อะที่ว่า ทำให้มันเหมือนหน้าหน้าหน้า ยู ไอ มันดูน่าใช้ขึ้น ก็คือตัวอย่าง Smart Button มันจะเป็นประมาณนี้ที่เป็นปุ่มเหลี่ยมๆ แล้วก็มี ข้อมูลมีรูปมีอะไรตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือน จำนวนข้อมูลหรือว่าอะไรที่ต้องการ return อ่าที่ต้องการให้ให้คนใช้งานระบบเห็น มันก็จะประกาศเป็น อ่า Class ใช้ Class ของพวก ซี เอส เอส ก็ตัวนี้จะเป็น โอ อี underscore stat underscore button มันก็จะได้เป็นปุ่มประมาณนี้ออกมา ส่วนรูปตัวเนี้ยใช้เป็นไอคอน แล้วก็ใส่ไอคอนที่เราอยากใส่ลงไป ตัวนี้ประกาศเป็น button ใช่ไหมข้างล่างนี่ก็เป็น button ดูไม่เห็นว่ะแล้วก็ข้อมูลที่จะใส่ตัวนี้ เราก็ประกาศไปเลยระหว่างที่เป็นเป็นแท็ก button ที่อยู่ในไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล นะ